สวัสดีครับผม สวัสดีอาจารย์ทุกท่านที่รักในการต่อนกเขาใหญ่ครับ เอาอีกแล้วครับผมมื้อนี้ทริปวันหยุดครับ สำหรับคนไกลบ้านครับผม ในใจรักนกเขาครับ มื้อนี้มาสองครับ กับทีมงานพู้นกำลังสิเอานกขึ้นครับ ทีมงานมาแล้วครับแต้มหนึ่ง ผมก็ออกมาครับ ออกมาสวยครับมื้อนี้ นี่ครับกำลังขึ้นทริปวันหยุดครับ คนไกลบ้าน พอได้ม่วนครับผม ฮะ มื้อหนึ่งขันอยู่เด้อครับ ผมก็ขึ้นไปพู้นล่ะ ต่ำต่ำดอก ภูมิภูมิ มื้อหนึ่งขันอยู่เจ้าดูดี หึ บินไปแล้วครับนกเขา เลาะนี่อยากรกครับผม เอ้า มื้อหนึ่งก็เห็นแล้วนกเขาครับบิน โอ้ย ดอก เออ ที่คัน คือมิดไปแล้ว บ่ได้ยินเสียงเรียกนะ นี่ครับผมบรรยากาศ ต่อนกเขาใหญ่นำข้างทางอ่างคลองไปแล้วครับ พู้นครับทีมงานกำลังใส่นกครับ เมื่อกี้ง่าไม้พาหักครับ พวกทีมงานจักสิเป็นจั่งใดครับ กองเอาเหยาะอยู่ข้างใต้ <laughs> เอาเดี๋ยวค่อยมาลุ้นกันครับผมสิหมานบ่หมานครับผมมื้อนี้ แต่นกตัวคือบ่ได้ยินเสียงขันขันไป นกสองยกครับ นกเขาคือบ่มีเสียงเรียก อ่าเดี๋ยวค่อยมาลุ้นกันครับผมสิหมานบ่ จักหน่อยสิขี่รถไปส่องเบิ่งครับ มันรกครับ มันเหลียวไปบ่เห็นนกครับ ฟังเสียงขันอย่างเดียว เดี๋ยวค่อยมาลุ้นกันครับผม ครับผม ย้ายย้ายย้ายครับ เหลียวบินเอานกอยู่นี่แหละครับไป เรียกนกเขา บินเอานก นกกระจิบน้อยลงกินข้าว หิ้วตุกโต้นตุกโต้นไปเลย โอ้ย บ่แม่นอยู่ซื่อซื่อก็เซาขัน ปกติมันสิบ่ค่อยเซาเดะ ดูดีมันสิขันต่อเนื่องเลย มันแม่นเหลือเตน เทิงเสาไฟครับ มันเหลียวคือนกเขา คันนกเขา นกต่อ โอ้ แตกยาวเลย นกต่อมันต้อง อั่น กันครับ ต้องเรียกแล้ว โอ้ ไปเอาลงก่อนครับผม ย้ายย้าย บินขึ้นเอาจากอยู่นี่ครับ เดี๋ยวนกเขาจับนกกระจาบน้อย หิ้วตกโต้นตกโต้นไปเลย โอ้ เอาย้ายคอนใหม่ครับผม หมานบ่น้อมื้อนี้ ทันได้ได้จักแต้มครับ ย้ายหมายครับ พู้น ทีมงาน กำลังคุมใส่ <laughs> ไปเรียกลั่นครับ เออ เขาแล้วครับ เขาแล้ว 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 ดูดี แม่นบ่ล่ะ แม่นนกเขารึแม่นหยังล่ะ คือมิดจัดไปจั่งซั้น ซึ่งอันตรายครับช่วงนี้แหลวหลาย โอ้ แหลว แหลวของแท้เลยเดะครับ พู้นใส่ไปพุ่มใหญ่ใหญ่พู้นน่ะครับ เห็นบินแวบแวบแม่นนก แม่นนกเขาแม่นนกหยัง เดี๋ยวค่อยมาลุ้นกันครับผม เอ้ย เป็นจั่งใดน้อทีมงาน ลั่นเอาลั่นเอาเด้อเนาะ ฮะ โอ้ย โอ้ย นกกำลังเข้ากัน ยายนั่นมาแล้ว <laughs> ซื้อนกพอดีครับ จอดรถทันพร้อม โอ้ยเนาะ บินออกแท้แล้วครับผมว่า ไปแล้วพู้น โอ้ บินออกอีหลีครับ ห่าเอ้ย เดี๋ยวมาลุ้นกันครับ จักสิหมานบ่หมานนะครับ ไปเอาลงเอาขึ้นใส่อีกแล้วครับ เหยียบอย่างคักเหยียบ เพนียดตบลงได้ครึ่งเดียวครับ คล่องเนาะ ด่างคล่องเนาะ โอ้ย ตาข่ายไปคล้องกับเหล็กมันเป็น ปุ่มมันกับปุ่มไปเข้าไปตามจั่งใดบุครับ ลั่นลงได้ครึ่งเดียวว่าอยู่ ตบคือบ่ถูก นกต่อก็ดิ้นวับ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 อยู่บัดนี้ เพนียดตบแล้วบ่ได้นก <laughs> เอาลงมา เดี๋ยวค่อยมาลุ้นกันครับผม สิบ่หมานจักตัวอยู่บ่มื้อนี้ พู้นแหล้วทีมงานซ้อมเพนียดแล้วไปอีกแล้วครับ ตัวขาอั่น ค้ำมันค้อนค้ำเสา มันหลุดนะครับ ผมหลุดแล้วครับผม ใส่ค้อนเก่าหั่นล่ะ จักสิหมานบ่หมานไล่ออกแล้วใส่ใหม่ ตัวมันห่าวมันก็เข้าคือเก่าล่ะครับ ทันได้หมานอยู่ครับผม เบิ่งทีมงาน จัดสองแต้มแล้ว
สองแต้มแล้ว
เบิ่งดู โอ้ย ไหมไทย เจ้าของทันได้จักแต้มอยู่ครับ นกกระดิ่นว่าซั้นบาดนี้ สูงใหม่ สองแต้มนะครับ
ว่าเดี๋ยวซื้อแต่เปียมาสีมันกินดำ
มันก็มาลุ้นกันต่อ มาอีกบ่
รันอยู่
ลุ้นนกทีมงานครับ
บ่รันอยู่ครับ
หึ
บ่รันอยู่
สองเที่ยแล้ว
สองเที่ยแล้วเอง
หางเลิกพุ้นบ่
จะรอละ
โอ้ยบินออกแล้ว
เราข้ามเด่น
เออ ป๊าด คือบ่ลั่นวะ
สองเที่ยแล้วมันที่สามแล้วก็บ่จ๊ะ
นี่ครับ นกทีมงานอยู่ต้น ผักกะเดา กะเดาเก๊ก <laughs> ตัวที่ใช่ไหม เครื่องน้อยครับ
น้อย
หึ
นี่บ่รันสามที่มันสามแล้วเขาที่แรก
เหยียดบ่ลั่นครับ บับ อื้อ บ่เถียบ บ่เหยียบ ดอกนี้ เอ้า บักนั่นก็คือมิด
นี่
นี่เรียบร้อยครับ
เทีที่สาม
อืม
เทีที่สามเทีที่สี่อยู่จังหวัด
ลุ้นกับทีมงานครับผม แต้ม แต้มสาม ตัวเพิ่นได้ได้จักแต้มอยู่
เนี่ยมัน นั่นว่า มันก็จะเนี่ยมัน ไปกัน
<laughs> พอได้อยู่
เขาโอ้มันใจหาที่ทำปันนี่
ส่ำนี้ก็ได้ เราห่าง ห่างเบิ่งเอาหั้นแหล้ว
เหยียบสามเที่ยวยังไม่ถือเที่ยวที่สามมันต้องมาเที่ยวลัน
นี่ครับ แต้มสามมาแล้ว
โอ้
ทีมงานนกหมาน
โอ้ โอ้
อือ บักนั่นคือมิด มันพะเนียดพางวยแล้วบ่
โอ้ โอ้ยใบไทยหัวใจศิลป์ได้ไปแล้ว สามใจแล้ววันนี้
เอาลงมาลงมา
อะไรแล้ว
ตามเตรียมนะครับ
เนี่ยก็ภาพปีนเลยเป็นที่แล้ว
ลงมาแล้วครับ
มันว่าพวงอยู่ละ โกโกเขาไม่ขาดเลย
เสียงน้อย เอ้ย
โอ้โอ้กำลังเอาหยาดคนแบบที่หนึ่งละ เรื่องเยอะละโอ้โอ้อย่าทำอย่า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 
โอ้นี่ครับโอ้ลายดีเลยวะ
ยอดสุดยอด ออกกล้องออกกล้อง
แต้มสามครับ เจ้าไหมไทยเชตะวัน
หัวใจสิน
นกมันครับ
ประมาณดอกนกพะเนียดมัน
ประเดียดมัน
พะเนียดมัน ไปให้พะเนียดมันได้กัน ห่างกันลั่น วันนี้ ลั่นไว้หลายเห็ดไม้บัด เหยียบบ่ลั่น
อืม ลั่นอยู่ดอกหางเล็กซื่อๆดอก
ตัวที่สองกันเด้ เหยียบ
เอา
คู่มอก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 ไว้ลั่น
เตรียมสามแล้วบ่ ดูดีท่านได้เตรียมอยู่ ฮึ
ถึกแล้วดูดี
เสียงนกบินบ่
เสียงนกบินก่อน
บับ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  นี่ครับแต้มสามมาเดี๋ยวเขามาเบิ่งกันแต้มต่อไป
เดี๋ยวต่อไปครับ
ครับผม สำหรับผมก็ทันได้หมานอยู่ครับ ก็ใส่ไว้นะครับไปไกลทันได้หมานเลยครับผม รอลุ้นค้อนนี้ครับว่าสิหมานบ่ โอ้นกเหนียวครับแต่ทีมงานได้ไปสามแล้วครับ อืมเรียกแล้ว เทิงออกมาสวยนำครับ อืมเรียกแล้วครับเรียกแล้ว นกเขาแล้วมั้ง โอ้เขาแล้วเขาแล้วมาแล้ว อืม อืมกู้แล้ว กู้แล้ว อืม จัดเตรียมครับดูดี โดดแล้วครับก็จอกก็จอกอยู่หน้าซาน หน้าซานนี่ครับ แต่นกป่าคือบ่ฮู้ อือ บ่ยอมออกไปโดดครับ อืมยับไปแล้วยับไปแล้วครับ โดด โดดใส่ค้อน ดีกำลังดึงครับผม ย้อนแสงครับบ่เห็นดอกครับ <laughs> อยากหก เตียงครับ โอ้นกเหนียวครับ โดดยับมาแล้ว โดดดีกับวงในก็เริ่มมาแล้วครับ ฝึกไปฝึกมา อือยับไปแล้วยับไปแล้ว โอ้ย ผู้โดดไปหาค้อน ขนาดพอเดียดครับงแงกงแงกอยู่ กำลังดึงอยู่ครับ เสียงบ่ใหญ่ครับนก ป่าเสียงกลางๆ เอาแต่ความบ่ลุ้นนะครับผม จักสิหมานบ่หมานครับโอ้ยคือสิ ปวดสิเหลือแท้ เอายับไปแล้วครับอื้อ ดึงเอาดูดีดึงเอา โดดใส่ค้อน โดดใส่ค้อนแล้วลูก โอ้ยกำลังดึงครับ อือยับไปแล้วโดดใส่ค้อน ยับไปแล้วครับยับไปแล้วโดดแต่แม่ เอายับมาแล้วครับโดด โดด โดด ตีไข่แตกดู อือ อือ วงในกำลังมีครับ ตัวดี โดด มันบ่โดดจักเที่ยบัด ท่าเงอะงากเงอะงากอยู่ครับ โดด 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 หือ เรียกใส่อยู่ครับ โอ้ยยับไปแล้ว โดด โดด เอ้า มื่นลงข้างใต้พู้นครับบัดนี้โอ้ เอาละครับเรื่องครับผม เอาจนได้ครับผมเอาจนได้ โอ้ รุ่นมันสั่น วนหน้าวนหลังบ่ยอมโดดจักเที่ยครับ ขออนุญาตเอาลงครับผม เดี๋ยวให้เบิ่งครับ โทแรกแหกมันครับผมโอ้ย ดูดีครับ ออดเอาสุดวิธีทางค่อย โดดครับ เอาเดี๋ยวค่อยมา เบิ่งกันครับผม มันแล้วครับ โอ้ยมันสิแห้ว ใครอยู่ครับบ่แห้ว <laughs> ตีไข่แตกแล้วน้ำรุ่นค้อนน้ำกันครับผม แล้วสำหรับอาจารย์ใดที่ อยากเบิ่งนกต่อเดี๋ยวผมสิรีวิวให้เบิ่งครับ มาแล้วครับมาแล้ว ครับผม ค้อนนี่ก็ย้านเป็นค้อนสุดท้ายอยู่ครับ คือสิบ่หมานดอกโอ้นก คารมตัวนั้นคมเอานี่บ่บ่เหยียบ บ่ได้บ่ยอมเหยียบเลยนกต่อก็บ่เป็นชาติเลยครับ ใส่ค้อนนี่โอ้ยบ่อยากค่อยอยาก บ่ค่อยอยากเล่นนกเข้ามาบ่อยากคู เข้ามาบ่คูบัดนี้ดิ้นใส่เขาโอ้ย จนสูนเรียกอยู่ยามจั่งซี้เข้าไปแท้แท้มันบ่ มันบ่คุมเอานกครับ เพราะว่าแล้วมันมันสถานะนกฝึกอยู่ครับ บ่ทันได้เป็นต่อเกณฑ์นะสถานะนกฝึกครับเจ้าดูดี นกป่าคารมดีแท้ อันนี้รอมึงอีกจักเบิดครับผม คันบ่คือก็สิกลับครับผม ค้อนแล้วค้อนสุดท้าย คันได้ก็สิถ่ายให้เบิ่งครับผม คารมตัวนี้อยากได้อีหลีครับโอ้สุดยอดคารม ขาดหนุนมีครบครับ คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ครับผมคันหมานก็จะถ่ายให้เบิ่งครับผมคันบ่หมานก็ จบไปส่ำนี้แหละครับผม ครับสวัสดีครับ